ร้อนมากวันเนี้ย อากาศร้อนเมืองไทยอะเนาะ เป็นไงบ้างสี
อายเพื่อนๆพาน้องๆมาแล้วจ้า
ดีค่ะ
นี่ค่ะ นั่งเลยนั่งเลย
หนูมีคำถามจะมาถามพวกพี่ๆด้วยนะคะ
โหยเยอะไปไหมคะเนี่ย
นิดนึงนะคะ มาที่คำถามข้อแรกเลยนะคะ ที่พี่เรียนที่เนี่ยเหนื่อยไหมคะ
เราเป็นออกแบบบรรจุภัณฑ์นะ <sighs> ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ
โอ้โห พวกพี่ถ้าขนาดนี้แล้วหนูลาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับน้อง ฟังพี่ก่อน พี่เข้าใจว่าน้องอ่ะคิดว่ามันเหนื่อย แต่พี่คิดว่าความเหนื่อยเนี่ยมันคุ้มค่ากับอนาคตในการทำงานของน้องที่มันจะทำให้น้องอะแข็งแรงขึ้น
แล้วสาขาของพวกพี่อะค่ะ เรียนอะไรกันบ้างเหรอคะ
สาขาเราอะเรียนหลายอย่างเลยนะ อย่างพี่อะชอบวิชาบรรจุภัณฑ์ใช่ไหม สิ่งที่พี่จะได้จากวิชาเนี้ยก็จะเป็นทักษะการออกแบบโครงสร้าง การเลือกวัสดุที่เหมาะสม แล้วก็การออกแบบเพื่อรองรับการขนส่ง ด้วยการใช้ภาพร่าง2มิติ เสร็จแล้วก็พัฒนาให้เป็นงาน3มิติ เพื่อมาสร้างสรรค์งานให้สมจริง แล้วก็ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายในการออกแบบต่าง
นี่ฟังของพี่ดีกว่า
โอ้โห
พี่อ่ะถนัด CI หรือ Corporate Identity คือการคิดและออกแบบลักษณะเฉพาะขององค์กร โดยเป็นการสร้างแนวทางให้ผู้บริโภคเนี่ยจดจำเราได้อย่างง่าย เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น นายพายอ้ำหล่อ เท่ เนียบ คูลสุดๆไปเลย หรือว่านายยามาฮ่าเฟี้ยวโฉบเฉี่ยวโดนใจสายหมอบเลยครับ นี่แหละ CI
แล้วมีวิชาอะไรลุยไหมพี่ ผมชอบลุยๆอ่ะ
พี่ชอบวิชาถ่ายภาพ ตามพี่มาสิ
สิ่งที่จะได้เรียนในวิชาถ่ายภาพ พื้นฐานการถ่ายภาพ หลักการต่างๆ แสงสี การจัดวางองค์ประกอบ เราไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีในห้องเรียน แต่เราจะได้ประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากในห้องเรียน
พี่ครับพี่ครับถ้าผมไม่มีพื้นฐานออกแบบผมสามารถเรียนได้ไหมครับ